คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุนกับดิฉันสินิดาเพชรเวียกุลค่ะหนึ่งปัจจัยในสัปดาห์นี้นะคะที่ตลาดก็เฝ้าติดตามกันนั่นก็คือการแถลงนโยบายทางการเงินนะคะของคุณเจเนต เยลเลนประธานเฟดเองนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพรวมอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมารวมถึงการส่งสัญญาณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วย ก่อนหน้านี้ก็คาดการณ์กันไปนะคะว่าน่าจะเป็นเดือน 6 หรือเป็นเดือน 9 ด้วย หลากหลายนัยยะแบบนี้นะคะจะมีผลกระทบเชื่อมโยงมายังกลยุทธ์ในการลงทุนยังไง วันนี้วิเคราะห์หาคำตอบกันกับคุณคมสรประกอบผล นักกลยุทธ์อาวุโสศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและการลงทุนจากทิสโก้สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ภาพรวมการลงทุนนะคะรวมถึงถ้อยแถลงของคุณเจเนต เยลเลนด้วยนะคะมองว่าจะส่งสัญญาณต่อในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยปีนี้ยังไงบ้างคะ
คือเราคิดว่า รอบนี้เยลเลนไม่น่าจะพูดอะไรที่ต่างกับรายงานการประชุมในเดือนมกรามากนักนะครับ ซึ่งรายงานการประชุมรอบที่แล้วเนี่ยเขาสมาชิกของ FOMC เนี่ยค่อนข้างจะเห็นด้วยกับการ คงดอกเบี้ยต่ำไว้ก่อนนะครับโดยเขา
ค่ะ
ให้เหตุผล3ข้อก็คือเรื่องของดอลลาร์แข็งนะครับคือดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นมามากแล้วก็อาจจะกระทบกับธุรกิจในอเมริกาแล้วก็2ก็คือมีประเด็นเรื่องกรีซแล้วก็ยูเครนที่เป็นความเสี่ยงของโลกอยู่นะครับแล้วก็ประเด็นที่3ที่เฟดพิจารณาก็คือเรื่องของการเติบโตของค่าจ้างในอเมริกาที่มันยังขึ้นช้ากว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจรอบที่แล้วแล้วมานะครับคือในรอบนี้เนี่ยพอเศรษฐกิจมีวิกฤตเนี่ยค่าจ้างก็ปรับตัวลงไปแต่ว่าขาขึ้นเนี่ยมันขึ้นช้ามากนะครับก็ทำให้ เฟดเนี่ย ยังคงนโยบายดอกเบี้ยต่ำในช่วงที่ผ่านมาอยู่นะครับเราคิดว่าคืนนี้ที่เยลเลนจะพูดต่อ สภาเซเนตเนี่ยก็น่าจะพูดด้วย message คล้ายๆกันประมาณนี้นะครับซึ่งก็น่าจะช่วยให้ตลาดเนี่ยคลายความกังวลต่อการ ความเป็นไปได้ในการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดที่มันจะมาเร็วนะครับ ประกอบกับคือเราคิดว่า จริงๆมันมีวันพฤหัสอีกนะครับที่ตัวเลขเงินเฟ้อในอเมริกาจะออกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งรอบนี้เนี่ยเงินเฟ้อมันน่าจะชะลอตัวลงไปอีกแล้วก็มีโอกาสที่มันจะออกมาตัว headline inflation เนี่ยจะออกมาติดลบด้วยซ้ำไปนะครับซึ่ง คำพูดของเยลเลนคืนนี้ประกอบกับ การตัวเลขเงินเฟ้อในวันพฤหัสเนี่ยน่าจะทำให้ตลาดเนี่ยคิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยในอเมริกาเนี่ยมันจะเลื่อนออกไปนะครับจากที่ ก่อนหน้านี้อาจจะมีคนสักประมาณครึ่งหนึ่งคิดว่าจะขึ้นเดือน6เนี่ยอาจจะมีเสียงแตกไปทางเดือน9มากขึ้นนะครับ
ค่ะแต่มีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นเดือน 9 หรือว่าไตรมาส 3 ด้วยใช่ไหมคะจะมีบางเสียงก็บอกเหมือนกันนะคะบอกว่าปีนี้อาจจะไม่ขึ้นเลยถ้าเงินเฟ้อยังไม่เข้าเป้ามีประเด็นนี้บ้างไหมคะ
ก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าคิดว่าเสียงหลักๆของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็ยังมองเป็นเดือน6กับเดือน9เป็นหลักอยู่นะครับก็อาจจะมีส่วนน้อยที่มองว่าไปเป็นไตรมาส4หรือไม่ขึ้นเลยทั้งปีก็มีนะครับแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังอยู่แบ่งสักครึ่งๆประมาณเดือน6กับเดือน9นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วผลจากคองเกรสนะคะที่เราคาดการณ์กัน 24-25 กุมภาพันธ์มองนัยยะเข้ามาสู่กลยุทธ์หรือคำแนะนำในการลงทุนระยะสั้นนี้แนะนำยังไงคะ
คือในภาพระยะสั้นเนี่ยมันคงช่วยคลายความกังวลเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยออกไปนะครับซึ่งผลกระทบต่อตลาดก็ ที่แน่ๆก็คือ bond yield ในอเมริกาที่มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมานะครับขึ้นมาจาก 1.7 มาตอนนี้เหลือประมาณ ขึ้นมาสักประมาณ 2% ต้นๆนะครับของพันธบัตร 10 ปีของอเมริกาเนี่ยมันน่าจะปรับตัวลงมาหรือค่อนข้างทรงตัวนะครับเพราะว่า แนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเลื่อนออกไปนะครับดอลลาร์ก็อาจจะไม่แข็งค่าเหมือนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเนี่ยดอลลาร์แข็งขึ้นมาเยอะ ตอนนี้เนี่ยดอลลาร์ก็อาจจะเป็นช่วงพักฐานนะครับ commodity ก็อาจจะได้ผลดีจากการพักฐานของดอลลาร์นะครับแล้วก็ bond yield ที่มันปรับตัวลงไปนะพวกทองพวกน้ำมันเนี่ยก็อาจจะได้รับผลดีจากการ เลื่อนออกไปของความคาดหวังของการขึ้น rate นะครับ
ค่ะโภคภัณฑ์ก็กลับมามีบทบาทนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแล้วก็ทองคำเองด้วย
ครับ ใช่ครับแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นภาพระยะสั้นเฉยๆนะครับซึ่งเรายังมองว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะยังเกิดขึ้นอาจจะไปเกิดขึ้นเดือน9นะครับฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ไปจนถึงเดือน9เนี่ยก็อาจจะเป็นในพวกตราสารหนี้ที่ราคามันขึ้นมาเพราะยิวลงหรือว่า
ใช่ค่ะ
commodity ที่ราคามันฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้องถือโอกาสปรับพอร์ตนะครับถ้าใครมีเยอะอย่างพูดตรงๆอย่างทองเนี่ยครับถ้ามีเยอะ ก็อาจจะต้องใช้โอกาสถ้าเกิดทองมันขึ้นมาช่วงนี้จากการที่เฟดออกมาพูดโดวิชต่อการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะต้องขายออกไปบ้างนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเฟดก็จะขึ้นดอกเบี้ยอยู่ดีแล้วมันก็จะเป็นผลลบกับราคาทองอยู่ดีในช่วงปลายปีนะครับ
ค่ะน้ำหนักการลงทุนในพอร์ตการลงทุนอย่าง allocation นะคะยังคงเป็นน้ำหนักหลักๆในสินทรัพย์เสี่ยงและรวมถึงกองทุนด้วยหรือเปล่าคะ
ถ้าเรายังชอบสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่านะเพราะว่าด้วย
ค่ะ
cycle ของเศรษฐกิจเนี่ยยังเป็นขาที่เศรษฐกิจยังขยายตัวอยู่นะครับซึ่งสินทรัพย์เสี่ยงก็น่าจะให้ผลตอบแทนดีกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตราสารหนี้เนี่ยจริงๆเรามองว่าค่อนข้างเสี่ยงมากนะเฉพาะตราสารหนี้ระยะยาวถ้าเกิด สุดท้ายแล้วเฟดกลับมาขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยดอกเบี้ยที่มันต่ำอยู่มากๆในปัจจุบันเนี่ยถ้ามันกลับเป็นขาขึ้นเนี่ยคนที่ถือตราสารหนี้ระยะยาวเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะขาดทุนค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะต้องหาจังหวะปรับพอร์ตนะครับขายตราสารหนี้ระยะยาวซะนะครับขายทองคำซะแล้วก็ออกมา ซื้อหุ้นมากขึ้นนะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมยินดีครับ
นั่นคือคำแนะนำในการลงทุนนะคะขายตราสารหนี้ระยะยาวรวมถึงทองคำออกมาบางส่วนด้วยนะคะให้น้ำหนักในการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงนั่นก็คือหุ้นนั่นเองนะคะเพื่อเชื่อมโยงปัจจัยไม่ว่าจะเป็นปัจจัยในเรื่องของถ้อยแถลงของคุณเจเนต เยลเลนนะคะติดตามการออกมา 24-25 กุมภาพันธ์นี้ส่งสัญญาณต่อการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างไรนะคะซึ่งก่อนหน้านี้มองไว้นะคะว่าน่าจะเป็นเดือน 6 แต่ว่ามุมมองและน้ำหนักนะคะก็ไปที่ไตรมาส 3 หรือว่าเดือน 9 กันยายนด้วยนะคะติดตามภาพรวมและบรรยากาศการลงทุนในระยะสั้นนี้ที่นำมาฝากกันกับช่วง Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุนค่ะ